Five ten P M. Thank you.
เฮ้อตายแล้ว สวัสดีหนึ่งคนครับ สวัสดีคุณแม่บุญชนีด้วยครับ สวัสดีคุณแม่ดารณีครับ สวัสดีพี่นิดครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่กิติด้วยครับมาคุณแม่ สวัสดีพี่เปาเปาครับ สวัสดีพี่ แม่นางไพฑูรย์ครับผม แม่นา แม่นภัสสวัสดีครับ พี่เมย์ครับ แม่สมใจครับผม พี่แอนดู แม่ดูสวัสดีพี่ไพลินครับ สวัสดีแม่กัญจนาคุณแม่ลูกผัดครับแม่พิลาภาสวัสดีทุกคนนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่แม่สอดครับ เครื่องดีเลย์ครับแม่ เครื่องดีเลย์ เครื่องดีเลย์รอไป อยู่แม่สอดไว้ ไปหอดโอ้ย กำลังจะรอเครื่องกลับกรุงเทพครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแม่นิดครับ สวัสดีคุณแม่วราภัยวันเพ็ญครับ ตุภัตราครับ แม่บางออนครับ สวัสดีพ่อโจด้วยครับ ไม่เมาแล้วแม่หายเมาแล้วครับ สวัสดี <coughs> คุณแม่สุกัญญาครับ คุณแม่ดารุณีครับผม แม่กฤษณาครับ แม่เกสรด้วยครับ สวัสดีคุณแม่ เฮ้ยนะกูจะอุ้ย ต้องแอบ ไปถึงประมาณขึ้นเครื่องประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่งเออไปถึงประมาณหก หกโมงครึ่งเออ ครึ่งดีเลย์นานมากชั่วโมงครึ่งสุดยอด สวัสดีครับแม่ สวัสดีทุกคนครับ คิดถึงสวยน้องสันด้วย คิดถึงสันจนสับสน สวัสดีแม่เนตรครับ <coughs> จะลงไปนะขอบคุณครับแม่ แม่เนตรเป็นลมแม่เนตรเป็นลมอะไรครับ เป็นลมเป็นลมแรงแม่ <laughs> สวัสดีสวัสดีครับ โอเคครับน้องเจอกันร้อยเอ็ดครับผมพรุ่งนี้พี่เดินทางไปก่อน คิดถึงเหมือนกันครับสวัสดีคุณแม่ที่ร้านครับสวัสดีสี่ร้อยคนไม่ระเบียบครับสวัสดีครับสวัสดี เอ่อ คุณดงเนตรด้วยครับผม คิดถึงเหมือนกันครับพี่พี่พี่ไพริน <coughs> แป๋วพี่ครับ สวัสดีแม่แอดครับสวัสดีแม่ด้วย เออเออ เออ ขอแจ้งมา ขอแจ้งมาแจ้งครับพอดีเครื่องเครื่องบินบินมาครึ่งทาง แล้วก็น้ำมันหมดไปเติมน้ำมันแล้วก็มาใหม่ครับน่าจะประมาณนั้นอืมก็เลยช้าครึ่งชั่วโมง มาได้ครึ่งทางครับน้ำมันไม่พอ น่าจะใช่ น่าจะเที่ยวสุดท้ายครับ <coughs> ผมไม่ได้เอามาอยู่บ้าน สวัสดีทุกคนครับ ง่วงนอน สบายดีครับเป็นหวัดนิดหน่อย คิดถึงเหมือนกันครับแม่คิดถึงเหมือนกันคิดถึงทุกคนนะครับ ไม่ได้เอามาฝากครับแม่ นอนยาวไปช่วงนี้ ครับผมพักผ่อนบ้านขอบคุณครับ <coughs> สวัสดีครับผมอยู่ที่แล้วครับ วันนี้ก็เดินทางต่อไปจังหวัดร้อยเอ็ด <coughs> ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดไม่ม่วนซืน คือลอยไปกำใจด้วยครับสวัสดีครับ โอ้แม่ สุดยอดเลยครับ เฮ้ยตอนที่นี่ไม่ร้อนครับเพราะผมอยู่ในห้องแอร์ครับน่าไม่ร้อนเลย ข้างนอกน่าจะร้อนไหม เมื่อคืนไม่โดนเลยครับ มันเลยมามาเกาะเฉยๆไม่ได้กัดไหม ไม่ค่อยได้ไลฟ์ครับไม่กูจริงไลฟ์ก็ไม่รู้จะพูดอะไร <coughs> ร้อนร้อนมากใช่ครับที่อื่นตอนนี้ที่ไหนก็ร้อนนะแม่ร้อนหมดเลย <sighs> โอ้ ง่วงตลอดครับ ดูโทรศัพท์แล้วง่วงทุกทีเลย สวัสดีครับแม่ดาด้วยครับแม่สายฟ้าไม่ต้องม้วนครับ เอาความคิดถึงหอบใหญ่มาฝากเหมือนกันครับแม่ ตอนนี้อยู่แม่สอดครับ ไม่ได้ไปครับแม่ไม่ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย ยี่สิบเจ็ดเจอกันครับแม่ เจอกันที่ยี่สิบเจ็ดที่ร้อยเอ็ด คิดถึงคิดถึงจะฟัง จากทุกคน ของเทวดา ลากับเล็กเล็กดา คนที่เสียที่รักเธอ กำลังจะกลับว่าแม่ ยี่สิบเจ็ดนี้รถตู้กทมไปสำคัญครับคุณอาขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนด้วยครับ ไม่มีครับไม่มีหลานแม่ ขอบคุณหัวใจด้วยครับ ขอบคุณกดไลค์ด้วย คิดถึงทุกคนครับคิดถึงแม่ทุกคนพี่ๆทุกคนเพื่อนๆด้วยครับพี่ชมตรงนี้แล้วก็ ที่ไม่ได้เข้ามาอาจจะเข้ามาทีหลังก็ได้ นะครับ ใช่ช่วยกันอ่านนะครับผมอ่านคนเดียวไม่ทันช่วยกันอ่านด้วยครับ บางทีผมก็อ่านไม่ได้ไม่ได้ออกเสียง เจอกันครับแม่ยี่สิบเจ็ดครับเจอกัน คิดถึงเหมือนกันครับ อยากจะตะโกนฟ้องเทวดา โอ้คือดีเลย รอยาวไป ลูกชายหน้าเหมือนพ่อเลยเออเออใช่ เหมือนจริงแม่คิ้วเหมือนมากเลยอะคิ้วตกด้วยกันเหมือนกัน ส่งกำลังใจไปให้นะครับขอบคุณครับ พี่อะไรเนี่ยพี่ออมเหรอ สวัสดีครับคนนะครับ อ่านในใจเขาเรียกว่าอ่านในใจครับ ยังไม่หายเลยครับเมาโค้งช่วงนี้ อืมแค่นี้ก็น่า เดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับอืม สวัสดีทุกคนด้วยครับเดี๋ยวพบกันใหม่เดี๋ยวไลฟ์สดให้นิดหน่อย ก็ยังดีเจอกันนะครับใหม่ไลฟ์สดหน้า ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผม เตรียมตัวละ บาย สวัสดีครับ